สวัสดีครับ รายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้ จะมาให้อาจารย์เจี๊ยบช่วยตอบหน่อยครับ เนื่องจากว่า มีท่านหนึ่งอาจารย์เจี๊ยบ
ค่ะ
เขาเข้ามาถามผ่าน Facebook นะ ทางเพจของเยลโล่คือ
ค่ะ
เขาไปเห็นว่าผมเนี่ยได้มีการโพสต์เกี่ยวกับเปิดคอร์สทำบัญชีครบวงจร
อือฮึ
แล้วก็เห็นมีคนมาเรียนหลายคน เขาก็เลยสนใจมาเรียนเขาบอกงี้ครับ
ค่ะ
เขาบอกว่าเขาเนี่ยสนใจอยากเรียนคอร์สทำบัญชีครบวงจรนะครับ
อือฮึ
หนูเรียนบัญชีปี3ผมถามเขาไงว่าเขาวุฒิอะไรจะไปทำงานอะไรเขาบอกว่าเขาเรียนบัญชีปี3แต่เรียนไม่จบนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ตอนนี้ทำงานเกี่ยวกับด้านบัญชีภาษีพอจะเรียนได้ไหมไอ้คอร์สทำบัญชีครบวงจรน่ะอาจารย์เจี๊ยบ
อืม ค่ะ
แล้วก็เขาก็บอกว่า เนี่ยเนื่องจากหนูเรียนไม่จบเนี่ยหนู เลยไปหางานทำก็เลยค่อนข้างยาก
ค่ะ
เรียนกับพี่แล้วหนูสามารถหางานบัญชีภาษีอะไรแบบนี้ได้ไหมคะ
อื
นะ
ม
ไอ้คอร์สทำบัญชีครบวงจรเนี่ยอาจารย์เจี๊ยบมองยังไงครับ
ค่ะก็มองอย่างนี้อะนะคะว่ากรณีมาเรียนทำบัญชีครบวงจรเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยมองภาพเรื่องของวงจรบัญชีตั้งแต่การที่เราได้บิลมา
อืม
ลงบัญชีไปทางไหนมาทางไหนลงยังไงอะนะคะเราจะมองภาพได้ออกหมดเลยแล้วก็เราจะทำได้นะคะในส่วนที่เราเอามาสอนแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องกลับไปทำงานจริง
อืม อืม
แล้วก็ทำต่อ
ครับ
อะนะคะทีนี้กรณีที่แบบว่า ถามแค่ว่าเฮ้ยเราจะทำได้ไหมนะคะจะช่วยให้เราเนี่ยสมัครงานหางานได้ง่ายขึ้นไหม
เอาง่ายเขาบอกว่าเขาเรียนแค่เพียงบัญชีปี3แล้วออกก็แปลว่าคุณยังไม่มีวุฒิ
ค่ะอาจารย์
คุณไม่มีวุฒิแต่คุณอยากจะมีความรู้
ค่ะ
ไปสมัครงานไม่มีวุฒิก็ไม่ได้งานทำอะไรเงี้ยมาเรียนแล้วแบบนี้แล้วจะไปหางานบัญชีภาษีได้ไหมแต่ไม่มีวุฒินะ
อะฮะ ค่ะอาจารย์ก็คือจะหางานได้ง่ายขึ้น
อืม
นะคะแต่ทั้งนี้แนะนำเพิ่มเติมนะคะคุณควรจะไปเรียนเพื่อเอาวุฒิด้วยเพื่อประกอบการสมัครงานก็จะดียิ่งขึ้นนะคะถ้าเราอยากได้วุฒิที่เร็วขึ้นนะคะเราลองเรียนระดับปวสก่อนดีไหม2ปี
อืม อืม
นะคะก็คือพอเรียน2ปีได้วุฒิปวสแล้วเราก็เอาวุฒิปวสนี้มาสมัครงานก่อน
อืม
นะคะประกอบกันไปอีกนะคะไม่ใช่ว่าแค่ว่าเราทำงานได้แล้วเราไม่มีวุฒิมันอาจจะโดนกดดันบางหน่วยงานหรือเปล่านะคะจะมีเรื่องนี้ด้วย
อืม อืม อืม
หลังจากนั้นหากเราอยากจะต่อปตรีเราค่อยไปต่ออีก2ปี
อืม
นะคะมันก็จะทำให้การทำงานของเราเนี่ยที่เรามีวุฒิเนี่ยมันได้เร็วขึ้นเนาะเพราะว่า2ปีเราก็มีวุฒิปวสมาช่วยเราสมัครงานแล้วค่ะ
อืม ซึ่งเดี๋ยวนี้การเรียนปวสบัญชีก็ใช้เวลาแค่เพียงอาทิตย์เรียน1วันเท่านั้นเองค่าเทอมก็ไม่แพงนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
คุณควรต้องไปหาที่เรียนแล้วซึ่งที่ไหนเปิดสอนปวสบัญชีเรียนอาทิตย์วันเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะค่าเทอมถูกกว่าระดับปริญญาตรีค่อนข้างเยอะเลย
อืม แล้ว
นะคะ
อยากจะถามอีกว่าเขามาเรียนแล้วเขามีความรู้เนี่ยสอนอะไรบ้างไอ้ทำบัญชีครบวงจรเนี่ย
อ๋ออาจารย์เราสอนการยื่นภาษีรายเดือนนะคะที่กิจการเนี่ยจะต้อง
อืม ทุกกิจการต้องยื่น
เออใช่ค่ะว่า1เดือนเนี่ยเราต้องยื่นภาษีอะไรบ้าง
อืม
สอนการคำนวณภาษีของพนักงานเพราะว่า
อืม
พนักงานเราเองเนี่ยเมื่อมีรายได้ก็จะต้องโดนหักภาษีการยื่นประกันสังคมรายเดือนนะคะ
อืมอืม
พอยื่นภาษีทุกอย่างรายเดือนเรียบร้อยแล้วเราก็จะสอนคุณค่ะตั้งค่าโปรแกรมบัญชี
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง หยุดตรงนี้ก่อนเอาง่ายคุณแค่เพียงได้ในส่วนของการยื่นภาษีรายเดือน
อือฮึ
ประกันสังคมแค่นี้คุณมาสมัครงานเขาก็รับคุณแล้วยังไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องส่วนที่2ที่อาจารย์เจี๊ยบจะพูดนะในเรื่องของโปรแกรมบัญชี
ค่ะ
Express ที่คุณสอน
อืม
อ่ะมันเป็นยังไงครับไอ้โปรแกรมบัญชี Express
ค่ะโปรแกรม Express ที่จะสอนเราก็จะสอนคุณตั้งค่าด้วยตัวเองอะนะคะว่าเวลาเราตั้งค่าเนี่ยเราต้องตั้งค่าตรงไหนบ้างให้มันทำงานได้อย่างถูกต้องลงบัญชีถูกต้องหลังจากตั้งค่าเสร็จเราก็จะพาคุณเนี่ยไปคีย์ข้อมูลลงไปในโปรแกรม
ก็คือมีบิลแล้วจะเอาบิลไปคีย์ในโปรแกรมบัญชีอย่างไรก็จะมีสอนด้วย
นะคะ ใช่ค่ะอาจารย์ ใช่ค่ะอาจารย์
ดังนั้น ในส่วนนี้ก็จะทำให้คุณเป็นนักบัญชีแบบเต็มตัวก็คือ อ่านบิลเป็นและเอาไปคีย์ในโปรแกรมบัญชีได้เพราะว่านักบัญชียุคใหม่เขาใช้โปรแกรมบัญชีสำเร็จรูปกัน
อืม
คุณได้เพิ่มมา2เรื่องแล้ว
ค่ะ
นะยื่นภาษีรายเดือนก็ได้สมัครงานได้อยู่แล้วแถมยังทำบัญชีได้ด้วยโอ้โหเป็นที่ต้องการของตลาดครับแต่นอกจากนี้ในคอร์สนี้ยังมีสอนเรื่องนี้อีกเรื่องนึงอ่ะอาจารย์เจี๊ยบ
ค่ะอาจารย์ก็คือมีในเรื่องของการปิดบัญชีแล้วก็ออกงบการเงินนะคะเป็น guideline ว่าเวลาเราทำบัญชีรายเดือนไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราอะอยากจะปิดบัญชีแล้วออกงบการเงินเนี่ยเราจะต้องตรวจยังไงนะคะพาทุกคนเนี่ยพาไปตรวจ statement ตรวจในเรื่องของ
ตรวจต่างๆเอาง่าย
ทะเบียนทรัพย์สินตรวจต่างๆเลย
ตรวจข้อมูลต่างๆ
อืม
แล้วค่อยปรับปรุงบัญชีแล้วก็ออกงบการเงินถูกไหม
ใช่ค่ะพร้อม
ไอ้ลักษณะแบบนี้เนี่ยมันทำไปเพื่ออะไรตำแหน่งไหนถึงทำเนี่ยเรื่องปิดบัญชีที่คุณสอนเนี่ย
ค่ะปิดบัญชีและการออกงบการเงินตำแหน่งที่จะทำเลยนะคะก็คือผู้จัดการบัญชีแต่ถ้าเกิดเราแบบเอ้ยผู้จัดการบัญชีมันไกลตัวเราเกินไปหรือเปล่านะคะทั้งนี้เราสามารถใช้ความรู้นี้ค่ะไปเป็นผู้ช่วยผู้จัดการบัญชีก่อนนะคะเพื่อเตรียมตัวที่จะขยับ
ครับ
นะคะไปเป็นผู้จัดการบัญชีในอนาคตค่ะ
โอเคดังนั้นคุณเห็นไหมฮะส่วนที่3นี่คุณมีความรู้เรื่องปิดบัญชีซึ่งเป็นความรู้ที่ผู้จัดการบัญชีหรือหัวหน้าบัญชีหรือผู้ทำบัญชีเนี่ยเขาจะต้องเอาความรู้นี้ไปทำแต่คุณจะได้เรียนด้วยอยู่ในคอร์สนี้เลยนะ
อือฮึ
ดังนั้น ไอ้ส่วนที่3เนี่ยเรื่องปิดบัญชีเนี่ยคุณยังไม่มีวุฒิมันก็จะไปลำบากแล้วนะถ้าเกิดคุณอยากไปในตำแหน่งหัวหน้าดังนั้นควรจะไปจบปวสบัญชีก่อน
ค่ะ
นะ3เรื่องนี้นะอยู่ในคอร์สทำบัญชีครบวงจร
ค่ะ
ซึ่งผมบอกเลยนะว่า คุณควรจะต้องเรียนเพราะว่ามันมีประโยชน์มากนะครับไม่ว่าคุณจะจบอะไรมาก็ตามแหละแล้วคุณก็คิดว่าคุณจะเดินสายนี้นะครับเป็นสาวออฟฟิศอะไรประมาณนี้นะก็ คอร์สนี้เหมาะนะครับทำบัญชีครบวงจรเนี่ยเราเปิดไปที่ผ่านมานะช่วงเดือน มกราคม ปิดคอร์สไปแล้วมีคนมาเรียนอยู่หลายๆคนนะครับก็เปิดสอน5วัน แต่เราจะเปิดใหม่นะครับเนื่องจากว่ามีคนมีความต้องการมากนะครับเราจะเปิดวันที่16 17แล้วก็23 24มีนาคมนะครับเริ่มเรียน9โมงเช้าถึง5โมงเย็นเพราะว่าเรารวบรัดจาก5วันให้มาเหลือ4วันดังนั้นก็จะเริ่มเรียน9โมงเช้าถึง5โมงเย็นเลยนะครับมันจะได้อัดแน่นเลยแค่4วันพอผมไม่อยากจะให้มันไปถึง5วัน6วันเพราะว่ากลัวว่าบางคนเดินทางมาจากต่างจังหวัดจะต้องมีค่าเดินทางเยอะนะครับแต่ว่าคอร์สนี้อยากจะเน้นว่าให้มาเรียนปฏิบัติจริงๆเพราะว่าเราจะได้เหมือนจับมือทำอ่ะได้ดูได้ถามในห้องนะฮะได้บรรยากาศของการเรียน ของนักบัญชีนะครับ โอเค นี่ประมาณนี้นะ ถ้าสนใจติดต่อมาที่ไหนครับ
ค่ะ ถ้าสนใจนะคะ ติดต่อมาที่ LINE @yellowtraining ค่ะ
โอเค